สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกประจำในวัน อังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แรมสี่ค่ำเดือนแปดปีมะโรงวันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะครับ เออนะอาจารย์ก็จะทำให้กับลูกศิษย์นะ เออ เพราะว่าบางคนก็ได้เป็นวันเทียงหุยนะ เอ่อ อันนี้ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ พูดถึง วันขึ้น นะ ขึ้นสี่ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย นะครับ ในดวงชะตา ก็ขอให้โชคดีนะ พูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน อังคาร นะครับ แต่มีทุกข์มาก สระหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมันในวันอังคารพลัดพรากที่อยู่ ในดวงชะตา นะครับนะ โอเค อันนี้ต่อมาจะมาถึง นะเสียงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภ แห่งความสำเร็จนะครับ สาธุขอให้เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ ปัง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 เอ่อขับไล่สิ่งอัปมงคล นะครับ อย่าลืมนะวันที่เจ็ด นะครับวันพัวกูหลิบซิง ล้างซวยเรื่อยๆตลอดทุกเดือนอันเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยราบรื่นดีขึ้น นะครับบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ หลุดลอด นะเออออกมาหลุดลอดเข้ามาอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นคุณจะได้ ขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับจากดวงชะตาของคุณที่เกาะตามมานะ มาได้เซียมซีใบที่สามสิบเจ็ด โชคชะตาท่านในช่วงนี้นะครับไม่มีอะไรที่แน่นอน นะเป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะครับท่านจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง จะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ ให้ระวังในเรื่องของฟืนไฟ นะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับคือดวงคนเรามันโชคชะตาฟ้าลิขิต คนมันจะรวยได้ไม่ได้เนี่ย บางทีมันก็มีเจ้ากรรมนายเวร เวรกรรมมาขวางคุณ นะบางทีอาจารย์แนะนำนู่นนี่นั่นไป คุณไม่ทำหรือมีอุปสรรค นะดื้อไม่ทำนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เวรเป็นเวรกรรมของคุณ นะครับ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงความคาดหวังสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ นะก็อาจจะสำเร็จเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ เอ่อต่อมามาพูดถึงในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยถ้าท่านมีความจริงใจมีความมั่นคง นะความรักของคุณก็จะดี นะครับ มาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้จะเกิดปัญหาอุปสรรค นะบางคนอาจจะ ตกงานก็ได้นะครับ มาพูดถึงการสมัครงานช่วงนี้ยังไม่สามารถหางานทำได้ท่านต้องอดทนรอคอยไปสักระยะหนึ่ง นะเอ่อมาพูดถึงในเรื่องของ อืมคะแนนสอบถือว่าไม่ดีนะครับพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ก็อาจจะไม่ค่อยนิ่ง นะครับเอ่อทำท่านจะต้องดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับระบบประสาททางเดินหายใจ นะครับแล้วก็ระบบการย่อยอาหารนะ เอ่อคุณได้ยินเสียงอะไรไหม คุณได้ยินเสียงอะไรไหม เออไม่น่าเชื่อนะ นกที่มาทำรังตรง หน้าต่างอาจารย์เนี่ย มันตำแหน่งมันได้ร้อยยี่สิบพอดีเว้ย <laughs> ร้อยยี่สิบองศา เออมันหะกันอย่างชัดเจนตำแหน่งมังกร เออเดี๋ยวจะเอา รูปเทพเจ้าไฉสิงเอียะปางบู นะและที่มีมังกรมาติดตรงบริเวณทางทิศตะวันออก นะถือว่าเป็นธาตุไม้ นะครับคือดวงไทยก็ส่งดวงไทย นะนู่นนี่นั่นคุณก็ต้องรอโชคชะตาฟ้าลิขิต เมื่อไหร่จะมาสักทีหนึ่งนู่นนี่นั่นรอแล้วรออีกใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยสามารถที่จะช่วยเสริมให้คุณเนี่ยมีชีวิตดีขึ้นโดยการดึงเอาพลังงานห้าธาตุพลังงานจากธรรมชาติสภาพแวดล้อมเข้ามาช่วยเสริมดวงคุณน่ะให้ดีขึ้น แต่ต้องอยู่ถูกทิศถูกทาง อย่าไปเอาอะไรที่มันมาขัดแย้งต่อพื้นที่ต่อทิศทางที่มันพิฆาต นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง นะครับทิศเหนือก็น้ำใต้ก็ไฟ ตะวันออกก็ไม้ ตะวันตกก็ธาตุทอง นะครับ ตะวันตกหรือตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมันก็จะมีทอง และธาตุดินอยู่นะเออเพราะฉะนั้นในทางทิศนี้ ไม่ควรมีไฟ สีแดง เพราะไฟมันจะเผาทองคือเผาตัวเองเนี่ย นะให้เหลวเละไป นะครับแต่เพราะฉะนั้นคนธาตุไฟเนี่ย ถ้าไอ้คนธาตุทองถ้าเจอไฟเนี่ยไม่ดีกับตัวเองแต่ว่ามันจะดีกับคนธาตุไฟ นะครับ เออนะอันนี้มาพูดถึง เอ๊ะถึงไหนละ เออ <laughs> จำไม่ได้แล้วพี่พูดดิ ต่อมาถึงวันเกิดนะเออเดี๋ยวก่อนศาลเหล่ากงตีจูเยะนะก็ได้โปรดช่วยประทานพรให้โชคลาภทรัพย์สินของ เอฟ ซี แฟนคลับของมฤคพดาวทุกคนให้ประสบความสำเร็จ นะครับศาลเจ้าที่ตีจูเยะจะช่วยเรียกโชคลาภเงินทองเข้าบ้าน นะครับถ้าคุณเป็นร้านค้า ต่างๆร้านอาหารนู่นนี่นั่นร้านค้าขายเนี่ยเขาจะตั้งไว้ด้านหน้าเลย นะครับอากงตีจุยจะช่วยเรียกลูกค้าเข้ามาครับ เรียกลูกค้าเรียกแขกเข้ามาได้อันนี้แหละคือสำคัญ นะ ต่อมามาพูดถึงสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลืองนะครับเว้นสีเหลือง สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพูสีม่วงสีส้ม นะสีแดงสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสี ส้มสีหมากสุก นะครับเอ่อทิศที่ดีประจำในวันนี้ก็คือทิศตะวันตก ธาตุทอง อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อันนั้นของของจีนตามฮวงจุ้ยนะเอ่อเป็นธาตุดินนะครับพฤหัสบดีเป็นธาตุดินจันทร์ก็เป็นธาตุดิน นะแต่ก็เป็นดินต่างกัน นะครับ แล้วก็ทิศที่ดีก็คือทิศดีบอกไปแล้วทิศที่ไม่ดีคือตะวันออกนะประจำในวันนี้ นะครับ แล้วก็ต่อมามาพูดถึงตัวเลขนำโชค ก็จะมีเลขแปดเลขห้าเลขเจ็ดสามารถนำโชคลาภได้ นะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของคนเกิดวันอังคาร คนวันอังคารเนี่ยมีคุณมีคนเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยันขันแข็งเป็นอย่างดี นะครับหนักเอาเบาสู้ นะถ้าดวงคุณดาวอังคารดีขยันแล้วรวยครับ ประสบความสำเร็จ นอกจากไม่ทำอะไรงอมืองอเท้าเออเมื่อไหร่จะรวยสักทีหนึ่ง นะบางคนมาปรึกษานู่นนี่นั่นอาจารย์ก็แนะนำไป บางคนไม่ทำงานขี้เกียจ เออคอยฟ้าคอยฝนมันมีคนประเภทนี้นะขยันเป็นพักๆเนี่ย นะครับเออบางทีก็ต้องจำที่จำใจ ทำแล้วหรือยัง ยังไม่ทำใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่จะรวยสักทีหนึ่ง เออนะรวยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ใช่ไหมอืมต่อมาคนเกิดในวันพุธ กลางวัน คุณจะมีปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับเหงือกและฟัน นะครับเอ่อร้อนในระบบทางเดินอาหารกระเพาะ นะ แล้วก็เยื่อบุภายในด้วยนะครับต่อมาคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเจ้าชะตาจะการยกย่องเคารพนับถือจากสังคมทั่วไปเป็นอย่างดี นะครับมีชื่อเสียงต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยสติปัญญาความรู้ความสามารถวิชาการเนี่ย ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่ยอมรับในสังคมเป็นอย่างดี นะครับมีเงินมีทอง ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนนี้หลงความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับเออคุณก็จะมีเงินมีทองเข้ามานะ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์นะครับเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการหารายได้ ต่างๆนะก็ขอให้อดทนทำให้ดีที่สุดนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ เจ้าชะตาจะการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี จากผู้ใหญ่และสังคมทั่วไปนะครับ ต่อมาวันจันทร์ ไม่ดี นะครับเออไม่ว่าจะหญิงหรือชายผู้หญิงก็ผู้หญิงผู้ชายก็ลักษณะคล้ายผู้หญิง นะจะสร้างความเสียหายให้กับคุณระวังการถูกหลอกเชื่อคนง่าย นะครับตกน้ำตกท่า ปีนั้นระวังตกตกรอง นะเอ่อทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตา ฮะโอเคต่อมานะครับเออพอดีเมื่อกี้มีสายเข้า นะก็ไปรับแต่บางทีก็ไม่ค่อยได้รับนะเพราะ call center มันเยอะ มันโทรมาที <laughs> บางทีก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เออบางทีก็เป็นอะไรนะ มันเป็น อะไรอ่ะมันพูด แบบเป็นคลิปอ่ะเออนี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่รับสายอ่ะนะแต่ถ้าคุณติดต่อ อะไรไว้ซื้อสินค้านู่นนี่นั่นใช่ไหมเอออย่างเช่นสายเมื่อกี้นะคุณณัตยาส่งผลไม้มาเยอะแยะกล้วยเป็นเครือขอบคุณมากนะ <laughs> เดี๋ยวกินให้เต็มที่ เออ รับสายเมื่อกี้นะครับ โอเค อันนี้ เดี๋ยว ต่อมาจะมาพูดถึง ถึงไหนแล้ว เหม่งจ่ายใช่ไหม มาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ได้เวลาสนุกแล้วสินะครับ ในวันนี้เนี่ยวันที่เก้าเนี่ยถือว่าดีนะครับ เออนะไม่ใช่ทุกคนนะบางทีอาจารย์เสริมดวงชะตาเนี่ยน้ำเต้า อ่า กิเลนน้ำเต้าเซียนทองเหลืองเทียนหุยเนี่ยนะครับ วันทำไม่เหมือนกันนะ ทำวันหนึ่งทำคนเดียวครับ <laughs> ดวงใครดวงมัน มันถึงนานหน่อยและช้าหน่อยนะครับ พอคำนวณวันอาจารย์จะดูว่าวันไหนเป็นวันเทียงหุย สามารถทำได้ตามดวงชะตาของคุณ อาจารย์ก็จะทำในวันนั้น เอ่อ ให้กับคุณนะ เออ มันต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะ โอเค วันนี้เนี่ย เอ่อ ดาวพฤหัสบดีนะครับ เสียอยู่ เดี๋ยวบอก เอ๊ะ บางคนบอกอาจารย์บอกตั้งเก้าแล้วไม่ใช่เหรอ เออ เก้าแน่นอนครับ ดาวพฤหัสบดีเสียจนถึงเก้าโมงโดยประมาณ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เก้าโมงวันนี้เป็นต้นไปนะครับ วันพฤหัสบดีก็จะมีกำลังดี มีสติปัญญาความรู้ความสามารถวิชาการทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ เป็นอย่างดี ก็ส่งผลถึงชาวลัคนาราศีธนู ราศีมีน คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ หรือดาวพฤหัสบดีคุณเป็นเจ้าเรือนกัมมะ กดุมภะ ลาภะสุภะ คืออะไรเดี๋ยวคุณก็ดีขึ้นน่ะนะ แล้วก็ดาวเนปจูนก็ยังเสียอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ดาวพระจันทร์ย้ายตีห้าสี่สิบสามนาทีจันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เร็งชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆ มีลาภปาก แต่ดาวพระจันทร์ในวันนี้ไม่ค่อยดีวันเดียว ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ อุบัติเหตุ ต่อมาดาวพระศุกร์ โอ้โห หลายคนรอมาก บางคนรอเงินล้านอยู่ เงินล้านก็จะเข้าแล้วนะครับ บางคนอาจจะเข้าก่อนหน้านี้ก็สุดแท้แต่ใช่ไหม เอ่อ ดาวศุกร์เข้าปั๊บเป็นราชาโชค เสิร์ชวิ่งเนี่ยได้เงินอย่างรวดเร็วตั้งแต่หกโมงเช้าห้าสิบเอ็ดนาทีเลยนะครับ เอ่อ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข เหลาเอี้ยปอหอนะ เออ โอ้โห ปวดหัวเลยทำงานไม่ทัน หนูทำงานไม่ทัน หนูต้องดูฮวงจุ้ยให้ที่อเมริการัฐวอชิงตัน ของเหมยหลิงโอ้โห ให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะดูฮวงจุ้ยด้านในโอเคดีปรับทุกอย่างดีดีขึ้นนะการงานดีมีโชคลาภมีความสำเร็จธุรกิจการซื้อขายหุ้นต่างๆดี นะ เราก็ดูภายในภายนอกส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่เราไม่ได้เห็นนอกทั้งหมด พอเรามาเห็นนอกทั้งหมดเมื่อวานที่คุยกันร่วมสามชั่วโมง เอ่อจนถึงตีหนึ่งตีสองเอ่อตอนนี้ยังสลึมสลืออยู่ในเรา โอ้โห เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ยังมึนๆนะ โอ้โห ต้นไม้เบ้อเร่อสองต้นอยู่หน้าบ้านสูงเหมือน อะไรนะยักษ์มายืนอยู่หน้าบ้านสองตนใช่ไหม เออคือบางทีนะแต่ยังโชคดีเพราะว่ามันยังมีชีวิต อาจารย์ยังถึงบอกไงว่าต้นไม้เนี่ยนะมีชีวิต ต้นไม้นั้นเป็นสื่อถึงลุกขเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ มันมีชีวิตนะครับแต่ถ้าเมื่อยามใด มันตายซาก เหี่ยวแห้ง ยืนต้นตาย มันจะกลายเป็น วิญญาณครับหรือผีเอาง่ายๆอ่ะ ตัวสูงๆเนี่ยที่มายืนอยู่หน้าบ้านคืออะไร เปรตครับ มันก็จะมีเรื่องนู่นนี่นั่นอาถรรพ์ นะสิ่งอัปมงคลไม่ดีส่งผลถึงบ้าน เออเพราะฉะนั้นคือบางทีบ้านคนที่อยู่ต่างประเทศจะทำนู่นทำนี่ขอเอาต้นไม้ออกมันก็ ลำบากรู้สึกว่าจะ ยากกว่าของไทยอะนะ โอ้โห ต้นไม้สูงเท่าตึกเจ็ดชั้น <laughs> ต้นใหญ่มากเลยนะ ต้นไม้ใหญ่นะ เอออันนี้ต่อมา มาพูดถึงนะครับระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาวของซิมเต็กยง นะ เออและอีกอย่างหนึ่งนะ บ้านต่างประเทศเนี่ย เห็นหลายที่แล้ว เอ๊ะทำไมเขาต้องสร้าง สร้างติดกับเขา ติดกับเนิน ว้าวว้าว มันก็แปลกนะเออไม่เหมือนไทย หน้าบ้านของฝรั่งเนี่ยมันมันมันดูเหมือนชั้นเดียวนะ แต่พอไปหลังบ้านมีสองชั้น <laughs> มันลงอย่างนี้โอ้โห แหมมันก็ นั่นเนี่ยนะแต่บางที่เนี่ยอาจารย์ให้เปลี่ยนเลยนะ เฮ้ยคุณเอาหลังบ้านเป็นหน้าบ้านเอาหน้าเอาเอาเอาหน้าบ้านเป็นหลังบ้าน <laughs> เดี๋ยวดูจากถนน โอ้โห แปลกสร้างบ้านแปลกๆนะ อันนี้นะครับมาระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาว วันที่เก้าวันนี้ วันหมาไม่ถูกกับมังกรนะครับในวันนี้นะเออ เรียกว่าศุกร์นะครับราศีล่าเป็นตัวศุกร์เนี่ยนะราศีบนเทียงกังเนี่ยนะครับเป็นตัวกะไม้กะคือต้นไม้ใหญ่ นะครับเอ่ออยู่บนดิน นะครับเป็นปุ๋ยปุ๋ยหมา <laughs> นะเออเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็จะได้ปุ๋ยนะครับ ถือว่าวันนี้เนี่ยนะถ้าคุณจะได้เงินจากฟ้าคุณอยากได้เงินจากฟ้าไหมในวันนี้ นะครับ คนที่ได้เงินจากฟ้าก็คือคน ธาตุทองครับ ให้คุณใส่สีขาวเพื่อภัยพิฆาต ตัดต้นไม้ครับทองตัดไม้คุณจะได้สตังค์ได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จนะเอ่อแต่ในวันนี้นะฮะเป็นธาตุไม้ก็ดีสำหรับคนธาตุไม้ นะครับเอ่อแล้วก็ธาตุน้ำนะเอ่อธาตุไม้ก็ดีน้ำก็ดีนะครับเพราะน้ำรดต้นไม้แล้วก็ธาตุ ไฟก็ดีด้วยนะครับวันนี้ถือว่าธาตุไฟ วันเป็นวันอุปถัมภ์คนธาตุไฟ นะในดวงชะตา นะครับเออถ้าคุณอยากได้สตางค์ก็ใส่สีขาวในวันนี้นะครับเพื่อไปตัดตัดไม้จะได้เงินนะ วันนี้ไม่เหมาะกับการเพาะปลูก นะครับเออไม่เหมาะกับการเพาะปลูก หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบถังข้าวกรงสัตว์ นะ แล้วก็ดูดโกปีไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันนะ <laughs> ดูดได้ <laughs> นะดูดก่อน โอ้โห คุยถึงตีสอง นะ ผมมึนอย่างนี้ <coughs> ก็ เหมาะกับกิจกรรมทาสีบ้านอย่าลืมนะครับทาสีบ้านนะ ทาสีบ้านคือการติดสติกเกอร์หูของอาจารย์เป็นมงคล ก่อนติดหูคุณต้องเช็ดฝุ่นก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน นั่นเอ่อฝุ่นมันนะ แล้วก็ทาสีบ้านได้หรือติดรูป นะครับฤกษ์ยามของจีนเนี่ยคุณต้องใช้ให้ถูกนะ อาจารย์ถึงบอกคุณว่าเฮ้ยวันนี้ทำอะไรได้วันนี้ทำอะไรได้ปลูกต้นไม้ได้ไหมติดรูปได้ไหมทุบกำแพงได้ไหม คือบางบางที่เนี่ยนะคุณจะทำนู่นทำนี่ทุบกำแพง นะคุณไม่ถามสักคำว่าจะทุบวันไหน อยู่ดีๆเอาเฮ้ยแม่งทุบแล้วเหรอวะ <laughs> เราก็ไม่ ไม่ดูฤกษ์ดูยามในการทุบ นะแล้วก็เออปล่อยปล่อยไป ถือว่าเป็นฤกษ์สะดวกไป เออแต่นี่คุณก็ต้องไป ลุ้นเอานะ ว่ามันจะดีไม่ดีเนี่ยนะ เออ อันนี้ทาสีบ้านซ่อมแซมขุดดินฝังศพเปิดร้านแต่งงานตั้งเตียง เออวันวันนี้ทำได้นะ ตั้งเตาไฟนะครับหญิงมีครรภ์ อ่าไม่ใช่ต่อมาทิศมงคลคือตะวันออกเฉียงใต้ ตัวเอ้ยไม่ตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับตะวันออกเฉียงเหนือโชคลาภคือออกเฉียงใต้ช่วงเวลาที่ดีคือตีสามถึงเจ็ดโมง สิบเอ็ดโมงถึงบ่าย บ่ายโมงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม สีเสริมประจำวันคือเขียวอ่อนเขียวเข้ม สีโชคลาภคือขาวเทาแล้วก็สีทอง นะครับในดวงชะตา นะ เออโอเคนะจ๊ะ ตัวปลาดูแฟบหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลย <laughs> อันนี้มาเริ่มราศีจับนะ เริ่มชาวราศี เมษ คนเมษเนี่ยดวงคุณการงานดีมีคนให้ความยำเกรงคุณ เรื่องงานก็จะมีงานเข้ามา ดาวประจำตัวก็มีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับส่วนการเงินอาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายาม จะประสบความสำเร็จนะครับแต่คุณก็จะเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างดี นะเอ่อในดวงชะตาชาวราศีเมษเนี่ยนะคุณระวังการถูกหลอกเห็นผิดเป็นชอบนู่นนี่นั่นคิดผิดทำผิดตัดสินใจผิดพลาด มันก็จะมีปัญหาอุปสรรค นะครับ ต่อมาชาวราศี พฤษภคนราศีพฤษภดวงคุณเนี่ยนะมันดีด้วยบุญกุศล นะครับดวงคุณเนี่ยความรักไม่ค่อยดี ส่วนการเงินวันนี้จะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับวันนี้ดาวประจำตัวคุณก็เหนื่อยนะ ไม่ค่อยได้ดังใจนะครับในดวงชะตาคุณทำผิดอะไรหรือเปล่า นะผิดศีลผิดธรรมอะไรไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องรักษาศีลห้าข้อเป็นสำคัญ นะต่อมาชาวราศี เมถุนคนเมถุนถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพฤหัสก็ยังเป็นวินาศอยู่นะครับการงานก็ไม่ต้องรีบร้อนไปเรื่อยๆครับ มีคนในการช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี นะในช่วงนี้ชีวิตคุณเนี่ยนะครับก็จะมีความสุข เรื่องเงินเรื่องทอง นะครับเออ แล้วก็ โชคลาภก็พอที่จะมีเข้ามาบ้างนะครับ ต่อมาชาวราศี กรกฎ คนกรกฎเนี่ยนะดวงคุณด้านการงานวันนี้ ก็ดี แต่ว่าไม่ค่อยเต็มที่ ดวงคุณความรักไม่ค่อยได้ดังใจ ระวังปัญหาเรื่องคดีความก็มีแล้วเจอหมายศาล ราศีกรกฎคุณเจอหมายศาล นะเอ่อทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นโจทก์ <laughs> ทำยังไงวะจนแพ้คดีฮะ อันนี้ในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับในดวงชะตาจะไปขอความช่วยเหลือกับใครไม่ค่อยได้ นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวการงานเป็นวินาศอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ต้องรีบร้อนอยู่เบื้องหลังถึงจะดี นะครับเพื่อนมีน้อยๆก็ไว้ส่วนการเงินก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่ นะครับระวังคำพูดเอกสารสัญญาคดีความ นะ ต่อมาชาวราศี กันย์ คนกันชีวิตเริ่มแฮปปี้ดีขึ้น นะครับหลายคนบอกไปแข่งขันก็ผ่านประสบความสำเร็จ นะลูกค้าก็เริ่มที่จะมีเข้ามาบ้าง นะครับแต่ว่ายังมีเกณฑ์การแย่งลูกค้ากันอยู่ เออก็มีนะ ราศีกันทำไมมีคนตัดหน้างานคุณ นะทำไมเขาไม่แบบ อะไรนะ เออไม่เห็นอกเห็นใจกันบ้างนะมาตัดหน้างานแย่งงานกันมันไม่ ไม่อายบ้างเหรอ <laughs> อ๋อผมบอกไม่อายค่ะเออด้านอะไร ด้านได้อายอดเออคุณต้องใช้แบบนี้ใช่ไหม นะ อันนี้ต่อมา ชาวลัคนาราศีตุล คนตุลเนี่ยด้านการงานไม่ค่อยดีในวันนี้ นะครับ มีปัญหาอุปสรรคส่วนการเงินมีโอกาสได้เงิน นะดาวประจำตัวคุณจะเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยในการทำงานนะครับถือว่าคนตุลเนี่ย จะเป็นคนที่รักในการทำงานในช่วงระยะเวลานี้ นะก็ขอให้ทำงานให้เต็มที่ นะครับเงินทองก็จะเข้ามานะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวราศีพิจิกคนราศีพิจิกถือว่าดวงคุณด้านการงานเนี่ยนะครับอีกไม่นานสำเร็จทุกอย่าง นู่นนี่นั่นเตรียมเปิดตัวนะครับกู้แบงค์ผ่านร้อยล้านสมหวังเปิดสาขาได้อีกเยอะแยะมากมายมีโชคลาภเงินทอง เสี่ยงโชคไปเสี่ยงได้ นะพุธ อ่าพุธกลางคืน นะครับถ้าคุณจะเล่นโชคลาภปีนั้นคุณราหูต้องเป็นสีไว้ถึงจะดีประสบความสำเร็จ นะแต่ถ้าดาวเรื่องการเสี่ยงโชคการพนันดาวการเงินคุณ มีปัญหาอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเสี่ยงน้อยๆหน่อย <laughs> เนี่ยนะ เออต่อมาชาวราศีธนู คนธนูชีวิตในช่วงนี้เนี่ยศัตรูก็จะม่อนมวยมรณะไป นะครับคุณก็จะมีความสำเร็จมีเงินมีทอง นะถ้ามีคดีความอะไรก็จะชนะคดีความของชาวราศีธนูนะครับ ต่อมาชาว ราศีมังกรเนี่ยคนมังกรชีวิตก็มีเรื่องร้อนอกร้อนใจ นะครับบางคนก็มีเรื่องสูญเสีย นะครับพัดพราก นะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณต้อมด้วยนะ เออนะครับก็เสียญาติกูใหญ่ไป นู่นนี่นั่นเนี่ยนะ แล้วก็ดวงชะตาของชาวราศีมังกรเนี่ย คุณก็ยังหาเงินหาทองเก่งประสบความสำเร็จ ในช่วงนี้นะครับ ต่อมา ชาวราศีกุม คนกุมดวงชะตาคุณอิทธิพลดาวเสาร์คุณก็จะมีอำนาจวาสนาดี นะระวังสุขภาพ นะยังหาเงินหาทองได้อยู่ นะครับช่วงนี้คุณจะมีปัญหาในครอบครัว ต้องระมัดระวัง เออก็มีแล้วนี่บางคนนะนะ เออแต่ถ้าท่านในพลของอาจารย์รอดพ้นปลอดภัยก็ happy ending ดีนะครับ ต่อมาชาวราศีมีนคนลัคนาราศีมีนดวงชะตาคุณดาวพระราหูวันนี้โอ้ยดีนี่จะมีเงินนี่ เออ นะได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จสมหวัง นะครับการงานก็สมัครงานได้งานดีความรักก็ มีความสุขดีนะระวังสุขภาพหน่อยนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ